ผมว่าดนตรีเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่ ทุกคนต้องยอมรับว่า ทุกคนนะครับชอบดนตรีหมด เพราะสังเกตว่าไม่มีใครสามารถปฏิเสธว่า ในชีวิตเนี่ยไม่เคยฟังเพลงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมว่ามันต้องมีการผ่านหูแค่เดินตามห้างสรรพสินค้า เดินตามโรงพยาบาล เดินตามสถานที่ต่างๆ อย่างเงี้ยครับ เราก็ได้ยินเพลงอยู่แล้ว แล้วผมว่าดนตรีเนี่ยครับบางทีมันก็เป็นดนตรีที่ ใช้เพื่อสื่อความหมายด้วย ยกตัวอย่างเช่น เราจะรู้ว่า 8 โมงเช้าทุกวัน เพราะว่าเราจะมีเพลงชาติทุกวันอย่างเงี้ยครับหรือ 6 โมงเย็นทุกวันเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการใช้ดนตรีในแง่มุมต่างๆนะครับของชีวิตประจำวัน ซึ่งผมว่าทุกคนเนี่ยคุ้นชินกับการใช้ดนตรีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีการใช้ดนตรีสำหรับสร้างความหมายของตัวเองเนี่ยหรือว่าใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ยในแง่มุมที่แตกต่างกันไปมากกว่าครับคือดนตรีเนี่ยครับผมว่ามันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแยกจำแนกเขานิดนึงว่าดนตรีสำหรับเด็กอย่างเงี้ยครับจะต้องเป็นดนตรีแบบไหน ดนตรีสำหรับวัยรุ่น จะเป็นดนตรีแบบไหนผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับจะฟังดนตรีแบบไหน หรือว่าสำหรับผู้สูงอายุต้องฟังดนตรีแบบไหนเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องแยกกันนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผมเน้นที่การฟังแล้วชอบ ถ้าฟังแล้วชอบเนี่ยถือว่าดนตรีนั้นสามารถสื่อสารกับเราได้ดีที่สุด มีคุณค่าทางจิตใจกับเราได้ดีที่สุด ซึ่งผมว่าอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ เพราะว่าผมว่าในแง่มุมของดนตรีความ มหัศจรรย์ของมันก็คือว่าดนตรีเนี่ย ถึงเราฟังเพลงเดียวกัน คนหนึ่งบอกว่าอู้เพลงนี้เพราะมากเลย หวานจังกับอีกคนหนึ่งบอกว่าอู้เพลงนี้เพราะมากเลยเศร้ามากๆ คือความรู้สึกที่เรามีกับดนตรีนั้นนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวในระดับหนึ่งมันก็จะทำให้เรามองเห็นแง่มุมของดนตรีเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นเนื้อร้องแบบเดียวกันก็ตามเนี่ยครับก็ จะทำให้เรารู้สึกไม่เหมือนกันได้ เพราะผมว่าอันนั้นเป็นเสน่ห์ของดนตรีครับคนที่ฟังเพลงบ่อยๆเนี่ยเขาจะมีการที่ใช้จังหวะที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดการฟังสมมุติว่าเวลามีบทสนทนามี conversation กันอย่างเงี้ยคนที่ ฟังดนตรีบ่อยๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่เขาควรจะพูดเข้าไปได้ เมื่อไหร่เขาควรจะต้องรอ ผมว่าอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราใช้สำหรับการติดต่อสื่อสารได้โดยทางอ้อมนะครับ ซึ่งคนยังไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆดนตรีเนี่ยที่เขาบอกว่าดนตรีเป็นภาษาสากลเนี่ยเพราะว่าดนตรีสามารถสอนให้เรามีความรู้ทางด้านการติดต่อสื่อสารได้ หรือว่าดนตรีเป็น international language เนี่ยเพราะว่าดนตรีสามารถทำให้คนมีความรู้สึกร่วมในสิ่งที่เหมือนกันได้ครับ คือการฟังดนตรีเนี่ยครับผมว่ามันไม่มีข้อจำกัด คือตราบใดที่เราไม่ฟังดนตรีที่ดังเกินไปนะครับ หรือว่ามีจังหวะที่ร้อนแรงเกินไป เป็นระยะเวลานานๆผมว่าเราสามารถฟังได้ทั้งวันนะครับคือ ผมแนะนำว่าบางออฟฟิศเนี่ยถ้าสังเกตว่าเราไปบริษัทต่างประเทศเนี่ยบางทีเขาจะเปิดดนตรีคลอไว้ตลอดเวลานะครับก็คือเป็นการสร้างไทม์ไลน์ให้กับ คนที่ทำงานในออฟฟิศแล้วก็สร้างให้เขาเป็นคนที่มีproductivity มากขึ้นนะครับ สร้างผลผลิตได้มากขึ้นเพราะว่าเราจะเห็นว่าดนตรีเวลาเราขับรถเนี่ยถ้าวันไหนที่เราฟังเพลงไปด้วย รถติดมากเนี่ยมันก็จะยังไม่รู้สึกหงุดหงิดมากเท่ากับเราอยู่เงียบๆในรถเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าสมมุติว่าชอบเนี่ยนะครับเลือกดนตรีที่เราชอบแล้วเราก็สามารถฟังได้ตลอดเวลาครับทั้งวันเพียงแต่ว่าต้องเป็น ดนตรีที่ไม่ได้ใส่หูฟังแล้วก็ฟังเสียงดังๆนานเกินไปเป็นดนตรีที่เปิดไว้ทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับตามเครื่องเสียงตามลำโพงที่มีคุณภาพเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันสามารถช่วยเราได้ในชีวิตประจำวันได้ตลอดครับไม่มีข้อจำกัดว่าอะไรมากเกินไปหรืออะไรน้อยเกินไปครับ